Here comes a new challenger!
ビッグ。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับช่อง Kingu คุยมูซอนนะอยู่กับเกม King of Fighters All Star การรีวิวเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้ว แล้วก็จะมีการรีวิวว่า Mr. Big นี่มันเก่งยังไงนะครับ ก็อย่างแรกผมขอพูดก่อนแล้วกันว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไม่รีวิว 2 ตัวละครก็คือตัวละครเคาเซอร์แล้วก็เอจินะครับ ซึ่ง 2 ตัวละครนี้เป็นตัวละครจากของแรกของ PVP แล้วก็สงครามและขีดจำกัดนะครับ ผมค่อยยกไว้ทำคลิปอื่นแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟรีที่น่าสนใจอยู่แล้วก็ถ้าทำในคลิปนี้เดี๋ยวมันยาวเกินไปนะครับ คลิปนี้ขอ 3-4 ตัวก็พอนะครับ ตัดมาตรงที่ Chain Quest เลยแล้วกันนะครับ ก็ผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปนี้จะมีการตัดเยอะ เพราะว่าเรื่องรายละเอียดเนี่ยมันเยอะมากๆครับของแต่ละตัวละครนะ ก็เรื่องของ Chain Quest ที่คลิปที่แล้วผมไม่ได้พูดนะครับ Chain Quest เข้าไปเลย พอเข้าไปแล้วใช่ไหมพูดง่ายคือโหมดนี้เป็นการ raid บอสนะครับ ซึ่ง raid บอสคืออะไรก็คือบอสมีเลือดอยู่ที่กำหนด แล้วก็เรามีเวลาแต่ละทีมในการที่จะฆ่าบอสให้ตายนะครับ ก็จะอยู่ที่ทีมละ 30 วิ ถ้าเราฆ่าไม่ตายก็จะมีทีมใหม่เข้าไปแทนนะครับไม่ได้เล่นเป็นตัวเดียวนะ ก็คือเล่นเป็นทีมนะครับ ก็คือจะออกมาทุกตัวแหละ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็เลยแนะนำว่าโหมดนี้นะครับ ควรจะใช้ตัวที่มีท่าไม้ตายไวๆ เพราะว่าตอนที่เราใช้ท่าไม้ตายเนี่ย มันจะไม่นับเวลานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่ก็ใช้ตัวละครที่เก็บท่า3เกตนะครับ3เกตมันทำให้ใช้ท่าได้บ่อยขึ้นนะครับทำให้ตอนที่เราใช้ท่าไม้ตายเพื่อเราจะตีฟรีแบบฟรีๆแบบฟรีไปเลยอ่ะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับโหมดนี้นะครับก็แนะนำให้ใช้ท่าไม้ตายกันบ่อยๆแล้วกันนะครับ ก็จัดให้ครบ5ทีมแล้วก็กดเริ่มต่อสู้ พอบอสตายปุ๊บเนี่ยสมมติผมฆ่าบอสใช่ไหมเลือด5ล้านใช่ไหมก็จะได้เป็นของรางวัลตามที่เขากำหนดนะครับ ก็มาเก็บกันได้นะ พอเล่นจบรอบแรกคุณก็กดกวาดล้างนะครับพอคุณกดกวาดล้างปุ๊บคุณก็ได้ของพวกนี้นะครับ ใช้ในการเก็บเหรียญเพื่อที่จะเอาไว้แลกตัวละครนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคเรามาดูที่จุดแลกเปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ผมก็แลกตัวละครไอฮินาโกะมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะรีวิวตัวละครของตู้นี้ แล้วก็รีวิวตู้ Pretty Big นะครับแต่ว่าตัวละครของชิซุรุเนี่ย อันนี้ผมจะไม่รีวิวนะครับ เพราะว่าผมขอบอกเลยว่าตัวนี้ตอนนี้เฉยๆนะครับพูดตรงๆเลยว่าเฉยๆนะครับ เลยไม่ต้องรีวิวนะ โอเคเราไปดูการรีวิวแล้วกันนะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็น Zero Clone นะครับ ซึ่งเป็นตัวฟรีจากการแลกเหรียญเมื่อกี้นะครับ วันนี้จะมารีวิวกันแล้วกันว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่านะครับ อย่างแรกเรื่องของ Leader นะครับ Leader ตัวนี้ถือว่าไม่ดีไม่แย่นะครับถ้าใช้ถูกจังหวะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ดีไม่แย่นะ เรื่องของ Status นะครับ ที่น่าสนใจก็คงเป็นเรื่องของ HP นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย HP ของตัวเนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นระดับต้นๆของเซิร์ฟเลย ถึงแม้จะเป็นตัวฟรีก็ตามนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ยน่าจะเป็น HP สูงสุดของเซิร์ฟเราตอนนี้เลยมั้ง สูงกว่า Pretty Big นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ ในระดับตัวฟรีถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าดีอยู่นะ ต่อไปเป็นเรื่องของ Effect Core น่าสนใจแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไปเร็วๆแล้วกันนะ Effect Core น่าสนใจจะมี เพิ่มปริมาณความเสียหายจาก skill Strike 12% ก็จะมี skill Strike 2 skill แล้วก็ท่าไม้ตาย1 skill นะครับ แล้วก็ รับ Power Gauge มากขึ้น 20% นะครับ อันนี้ยังไงก็ดีนะ แล้วก็เมื่อถีบ skill เข้าเป้าศัตรูจะกลิ้งไม่ได้ 4 วิ ถือว่าโอเคนะครับ ได้อีกอันนึงก็คือเมื่อ HP ต่ำกว่า 30% ฟื้น HP ทันที 25% แล้วก็ Reset Cooldown skill 1 2 3 นะครับ ซึ่งอันนี้มันยังไงก็ดีเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสายป้องกันไง ผมเลยคิดว่า ถือว่าโอเคเลยนะครับ เรื่องของ skill cooldown ตัวนี้จะมี cooldown skill 1ที่ประมาณ 13 วินะครับ ซึ่งถือว่านานนะ แต่ว่า skill อื่นก็ถือว่า cooldown โอเคนะครับ โอเคเรามาดู skill 1กันแล้วกันนะ ปึ๊บ skill นี้ก็ มี super armor นะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ skill 2ถือว่าสวยงามนะครับ skill นี้ก็ ทำให้หมดสติ 1.4 วินะครับ ถ้าโดนนะ ผมว่าสวยอยู่นะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับตัวฟรีนะครับ ต่อไปเป็น skill 3นะครับ ปึ๊บ วาร์ปถีบถีบถีบสวย ผมชอบ skill นี้ว่ะ เนี่ยวาร์ปถีบถีบถีบโคตรเท่นะครับ บอกเลยสมกับเป็นบอสภาค ซีรีส์ King of Fighter นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็ความจริงตัวนี้ไม่มีอะไรให้พูดมากนะ เอาจริงๆ เพราะว่ามันเป็นตัวฟรีไง แล้วก็เรื่อง status อะไรพวกนี้มันก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเรามาดู finish skill ด้วยกันนะครับ โอเคก็เหมือนกับ Zero นะ แต่ว่าผมว่า โอเคอะผมว่าก็สวยอยู่นะครับ โอเคเรามาดู ulti แล้วกัน ไปแบบรวดเร็วนะครับ ผมชอบ ulti ตัวนี้มากกว่าของ Zero จริงซะอีก ผมบอกเลย เอาไป 9 นะครับ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เอาไป 8.5 แล้วกัน เอาไป 8.5 แล้วกันนะครับ ตัวนี้สรุปเลยแล้วกันนะครับ สรุปนะครับ ตัวนี้ในฐานะตัวฟรีผมถือว่าตัวนี้อยู่ระดับที่ ดี ไปถึงขั้นดีมากด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวฟรีนะ แล้วก็เรื่องของ skill effect core status ผมถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าดีแหละเรื่องโดยเฉพาะเรื่อง status นะครับผมถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวละครสีม่วงนะครับ ผมว่าเป็นตัวฟรีที่ในบางโหมดเนี่ยเก่งกว่าตัวม่วงบางตัวอีกนะครับ บอกเลยผมถือว่าตัวเนี้ย โอเคนะครับ คือเอามาเป็นลูกทีมผมถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับใครที่ขาดลูกทีมสีแดงเก่งๆนะ โอเคต่อไปเป็นตัวละครฮินาโกะนะครับตัวนี้ก็ ไม่ต้องพูดอะไรมากมายตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่า เด่นสุดก็คงเป็นเรื่องของ leader นะครับเพราะว่า leader ตัวนี้เป็นหัวหน้าทีมฝ่าย balance นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ โคตรดีนะครับเพิ่มพลังโจมตี 60 แล้วก็ลดพลังป้องกัน 10% ที่ผมถือว่าดีมากๆนะครับ ส่วนเรื่องของ Effect Core นะครับ Effect Core ตัวนี้ที่น่าสนใจก็จะมี เพิ่มความเสียหายจากการโจมตี skill ประเภทจับทุ่มนะครับก็จะมี skill จับทุ่มอยู่2 skill นะครับก็ถือว่า โอเคนะ แล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นการรับเกจมากขึ้น 20% แล้วก็จะมีการ เมื่อ HP ต่ำกว่า 30% จะใช้ Super Armor นาน 5 วินาทีนะครับก็ตัวนี้เป็นสาย balance อย่างน้อยมันก็น่าจะพอแบบ เหนียวสักนิดนึงอ่ะมันคงไม่บางเท่ากับอลิสนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเรื่องของ skill ครับตัวนี้ความจริงไม่มีอะไรให้พูดมากมายเว้ยแต่ว่าอย่างน้อยรีวิวให้ดู skill สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ตัวนี้ cooldown skill 1มันจะ นานอยู่นะครับส่วน skill อื่นนี่ถือว่าโอเคนะครับ โอเคเรามาดู skill 1เลยกันนะ ปึ๊บที่เห็นท่าตั้งไปท่าเริ่มไปอย่างนี้เพราะว่าเธอเป็น สายซูโม่นะครับ ก็ skill นี้ก็จะมีการ เพิ่ม damage active skill 30% เวลา 8 วินาทีนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะ ต่อไปเป็น skill 2นะครับ ปึ๊บ ก็เป็น skill จับนะครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลย skill นี้นะครับ skill 3ก็ จับเหมือนกันนะครับไม่มีอะไรเลยเหมือนกันนะครับ จับปกติแล้วก็ทุ่มนะครับ ผมคิดว่า skill เนี้ยมันพุ่งสั้นมากนะครับหลังจากที่ผมไปลองมาแล้วมันพุ่งแบบใกล้แบบใกล้จริงๆอ่ะ ใกล้ใกล้มากนะครับ คือ ห่างกันประมาณไม่ถึงเมตรอ่ะต้องระยะประมาณนี้ถึงจะโดนนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคมาดู finish skill ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับแล้วก็กินเวลาอยู่นะก็ถ่วงเวลาได้อยู่นะครับโอเคดู ulti หน่อยแล้วกัน เอาไปสัก8แล้วกันอ่ะถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคนะครับ โอเคก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับสำหรับตัวละคร Pretty Big นะครับก็เดี๋ยวผมจะรีวิว แบบรวดเร็วแล้วกันว่าตัวนี้เก่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกิน20นาทีนะครับแต่ส่วนมากก็ยาวเกิน20นาทีตลอดเลยแต่พยายามไม่ถึง30นาทีแล้วกันนะครับก็ เรื่องของ leader ตัวนี้ผมขอนิยามว่าน่าสนใจแล้วกัน เพราะว่า leader ตัวนี้เป็น leader ของ fighter ประเภทป้องกันนะครับ ซึ่งตัวเก่งๆส่วนมากเนี่ยมันจะมีการเพิ่ม damage จากพลังป้องกันไง ผมเลยนึกว่าเป็น leader ที่โอเคนะครับ โอเคต่อไปเรื่องของ status นะครับ เรื่องของ status นี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับ เพราะว่าเอาฟังที่ผมพูดแล้วกัน เรื่องของ HP เนี่ยเป็นรองแค่ Zero Clone ที่ผมรีวิวไปว่า HP เยอะสุดในตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่องของพลังป้องกันเนี่ย ผมบอกเลยว่า พอๆกับ Ash Crimson ที่ผมบอกว่าพลังป้องกันเนี่ยระดับ top ๆของเกม คิดดูแล้วกันว่าตัวนี้มันเก่งขนาดไหนนะครับ HP สูงพลังป้องกันสูงนะครับ โคตรโหด โอเค เรามาดูเรื่องของ Effect Core แล้วกันนะครับ Effect Core จะมีที่น่าสนใจก็คือเพิ่มความเสียหายประเภท skill Strike นะครับ ก็จะมี skill Strike 2 skill นะ แล้วก็เพิ่มอัตรา cri ก็ถือว่าโอเค มีการรับ power gauge เพิ่มขึ้น 20% ถือว่าโอเคนะครับ แต่ที่น่าสนใจจริงๆก็คือไอ Effect Core 2 อันล่างนี้นะครับ อย่างแรกคือหลังจากถูกโจมตีผ่านไป 6 วิศัตรูจะหมดสติ 2 วินาที cooldown 19 วิ แต่ที่ผมสนใจจริงๆก็คือเมื่อ critical เข้าเป้าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่ศัตรู 50% ของพลังป้องกันนะครับ ผมเลยคิดว่า ถ้าใส่เป็นเซต cri ให้ cri บ่อยๆ ผมว่าน่าจะมันน่าดูนะครับ แถมถ้าตัวนี้เอาตัวนี้เป็น leader ใช่ไหมพลังป้องกันมันก็ต้องสูงขึ้นไปอีกใช่ไหมล่ะ พอยิ่งสูงตัวนี้พลังป้องกันอยู่ระดับ Ash Crimson นะครับ แม่งโคตรแรงแน่นอนนะครับ บอกเลย ตีทีหัวแบะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คือสายป้องกันส่วนมากที่เก่งๆ ส่วนมากจะเป็นสายป้องกันที่มี buff พลังป้องกันให้กลายเป็นพลังโจมตีไปมันจะแบบโคตรดีนะครับ ต่อไปเป็นอันที่2ก็คือ เมื่อถูกโจมตี power gauge ศัตรูลดลง 1.5 วิ cooldown 1 วิ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ในเฉพาะโหมด PVP เมื่อ skill 1 2 3 เข้าเป้ามีโอกาส 50% ที่จะลดพลังโจมตีศัตรู 40% นาน 10 วิ ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับตัวละครตัวนี้ครับ โดยเฉพาะไอ้ skill เมื่อกี้ ไอ้เพิ่มพลังโจมตีเมื่อติด cri โคตรโกงนะครับ เพราะตัวนี้มันมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ cri ด้วยไง โอเคมาดู skill แล้วกันนะครับ เรื่องของ skill ของ Pretty Big นะครับ ก็ cooldown ตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับ ประมาณ 11 วิ ถ้าใส่คู่กับเลโอนาคริสต์มาสเป็น striker ยิ่งดี เพราะว่ามันจะลด cooldown ได้อีก 1 วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับ โอเคเรามาดู skill 1กันแล้วกันนะครับ skill 1ก็เป็น skill ประเภทปล่อยพลังไปข้างหน้านะ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 38% เป็นเวลา 7 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าโคตรดีนะ เพราะตัวนี้จะได้แรงขึ้นไปอีกนะครับ โอเคมาดู skill 2นะครับ ก็ skill 2เป็น skill ที่ถ้าศัตรูโดนเนี่ยมันจะติดพิษ 35% ของพลังป้องกันนะครับ ซึ่งตัวนี้พลังป้องกันมันโคตรสูงนะครับถือว่าสูงระดับ top แล้วยังไม่พอ ถ้าเราใส่เป็น เพิ่มพลังป้องกัน เอาตัวนี้เป็น leader เพิ่มพลังป้องกันผมว่ายิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ แถมศัตรูรับ power gauge ลดลงอีก 80% เวลา 6 วินาทีนะครับ โคตรดี นะครับ โอเคเป็น skill 3แล้วกันนะ เรื่องของ skill เนี้ย มันแรงเกือบประมาณ 800% เว้ย อันนี้คือยังไม่รวม effect core effect ของ skill 1อีกนะครับ ที่จะเพิ่มความแรงขึ้นไปได้อีกนะ แต่ว่า cooldown ตัวนี้ ไอ้ skill เนี้ย cooldown ที่แค่ 10.3 วินะครับ ถือว่าโคตรเร็ว แถมยังไม่พอยังมี super armor กัน damage อีก นะครับ โคตรโกง ยังไม่หมดนะครับ ก็คือสามารถใช้ตอนที่ ยืนก็คือที่เราโดนโจมตีเข้ามาใช่ไหม เรายืนอยู่สามารถกดศูนย์ได้ทันทีนะครับ เหมือนกับพวก พิธีชางอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันดีกว่าพิธีชางมาก เพราะว่าพิธีชางมันแค่เป็น super armor ไง แต่อันนี้มีการ damage ด้วยนะครับ ลองคิดภาพเล่นดู คุณมีการลด cooldown 2ใบ ลดไป 3.8 วิ บวก ลดอีก 1 วิจากเลียวหน้าคริสต์มาส โหมด PVE นี่จะกลายเป็นขนมหวานทันทีนะครับ เพราะว่า skill 3เนี่ย มันแค่ 10.3 วินะครับ แล้วลดลงไป 4.8 วิ มันเหลือประมาณ 5 วิใช่ไหม แล้วไอ้ skill ไอ้อมตะ 3 วิ แล้วใช้ skill อื่นก็ถ่วงเวลาไปแล้วนะครับ แล้วจะไม่ใช้ได้รัวๆในโหมดปกตินะครับ อันนี้คือแบบ what โคตรโกงนะครับ บอกเลย โอเค เรามาดู finish skill เลยแล้วกันนะครับ ก็สวยงามนะครับ ยังไงก็โกงอ่ะ ยังติดกับไอ้ skill 3ไม่หายนะครับ โอเค ดู ulti แล้วกันนะครับ นี่โคตรเท่ เอาไป9เลย ผมชอบนะครับ <laughs> ถือว่าชอบนะ เดี๋ยวขอดูอีกที ขอดูอีกที นี่หมุน นี่ แต่ผมอยากให้มัน epic กว่านี้ รู้สึกมันยัง epic ไม่เท่าไหร่ มันยังไม่ epic เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอเค ถือว่าโอเคนะครับ สรุปง่ายๆสั้นๆเลยตัวนี้ ไม่ต้องยาวเลย ตัวนี้โกงมาก PVP ก็เด่น PVE ก็ได้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ สำหรับผมเนี่ยเอา top 3 ในตอนนี้ไปเลยนะครับ ดีด Ash Crimson จากอันดับ 5 ไปอันดับ 6 เลย ไป Ash Crimson เพิ่งอันดับขึ้นมาในคลิปที่แล้วนะ คลิปนี้ ไปแล้วนะครับ ไปอันดับ 6 แล้วนะครับตอนนี้ ส่วนเรื่องควรเติมหรือเปล่า อันนี้ เอาจริงเป็นเรื่องที่พูดยากนะครับ เพราะว่า มันเก่งจริงๆอะแหละ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของแต่ละคนแล้วนะครับ ตอนนี้คือผมรีวิวให้ได้ว่าตัวนี้มันเก่ง แต่ว่า ถ้าในงบ 3,000 คือ 3,000 ไม่ได้ตัวละครใช่ไหม 6,000 ได้เป็นการ์ด ใช่ไหมล่ะได้การ์ดมาด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่มีการ์ดก็จะคล้ายๆกับตัวละครคุณไม่เต็มร้อยนะครับ แต่มันก็ไม่ลดเยอะก็ลดไปเหลือสัก 80-85% อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถือว่าโอเคนะ ถ้าใคร อยากได้ก็จัดไปครับ วันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิจแล้วนะครับ โอเค เราไปอยู่กับการเปิดกาชาเลยกันนะครับ โอเค มาอยู่ในช่วงการเปิดกาชาเลยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำ tier list ใหม่ให้นะครับ tier list เก่าช่างมันนะครับ เพราะว่า meta มันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ ตอนนี้ คือ meta มันเปลี่ยนทุก 2 อาทิตย์อ่ะ ใครทำ tier list ทันนะครับ บอกเลย ทำแป๊บหนึ่งเอาไปแล้ว ผ่านไปแป๊บหนึ่งไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งทำไปตอน เดือนกุมภา ตอนเนี้ย เดือน เมษายนนะครับ tier list นี่โอ้โหอันนั้นใช้ไม่ได้แล้วบอกเลยนะครับ คือโอโรจิเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ใช่อันดับหนึ่งอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละคร มันหลังๆนี่มันแบบถึงขั้นแบบ แต่ตัวให้มันสับประหลาดชัดๆบอกเลยนะครับที่มันเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะ ก็ เดี๋ยวเราจะมา ทำกันทีหลังนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวรอให้มันตู้มันเข้ามาครบก่อนเดี๋ยวผมจะทำ tier list ให้นะครับ โอเค เรื่องของแอนนะครับ ผมก็บอกตรงๆว่าผมเปิดได้แล้วนะครับ ก็ ดูกันเองว่าผมเปิดไปแค่ไหนนะครับก็ตามนั้นแหละเปิดไปประมาณ 17 รอบมั้ง16 17 รอบนะครับได้มา ก็อย่างที่ผมบอกว่าแนะนำเปิดตู้ Zero กับ Pretty Zero ดีกว่านะครับ ตอนนี้คือเป็นตู้อันดับหนึ่งที่ น่าเปิดที่สุดนะครับ อันนี้คือไม่รวมกับ Nameless ที่ไม่รู้จะเข้าตอนไหนนะ มันอาจจะไม่เข้าหลังไอ้ตู้ที่ผมพูดก็ได้ แต่ว่า ถ้าเป็นตอนนี้ที่มีอัปเดตแล้วน่าเปิดยังไงก็ต้องเป็นตู้ Zero กับ Pretty Zero นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะรีวิวกันตอนที่ตู้มันเข้ามานะครับประมาณนี้นะ ส่วนที่ผมเน้น Ash Crimson นะ เพราะว่า ตัวละครทีมผมอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วว่าทีมผมเนี่ยทีมสีเขียวทีมป้องกันผมกระจอกมากนะครับ ผมก็เลยต้องการตัว ป้องกันนะครับ แล้วไอ้แอดเนี่ยมันเป็นตัวสีเขียวแล้วก็เป็นป้องกันด้วยนะครับ ผมก็เลยเปิดตู้นี้นะ แต่ว่าถ้าตู้ Pretty Zero มาเดี๋ยวผมก็จะ เปิดสัก อาจจะเช็คเวทมั้งแต่ว่าตู้นั้นเก่งกว่าตู้นี้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคมาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ มารอบแรก มาถ้าได้มาก็ถือว่าโอเคนะครับ rate drop 0.9% นะ คือถ้าไม่ได้ ก็ถ้าหมดตรงนี้ไม่ได้ผมไม่เอาแล้วรอยาวๆดีกว่านะครับ เพราะว่า ถึงคุณไม่มีการ์ดเนี่ย มันก็ทำให้ตัวละครคุณอ่อนลง แต่ว่ามันก็อ่อนลงประมาณ 10-15% นะครับ ก็ประมาณนี้ เพราะว่าไอ้ King of Fighter เดี๋ยวมันก็ต้องมีตู้การ์ดมาให้เปิดในอนาคตอีกนะครับ ปึ๊บ รู้สึกแหลกๆนะ โอ้โห skip มารอบที่2มา มันจะได้หรือเปล่าวะ เห็นแววดูท่า น่าจะยากอยู่นะครับ ปุ๊บมา โอเค ถ้าได้คือหยุดเลยนะครับ เก็บเพชรไปตู้อื่นบ้าง อุ้ย 3 ใบโอเค สวยสวย 0.9% มันต้องออกสิวะ อุ้ยลืมกดขออภัยครับ 3 4 อ๋อ เอามาทำไม โอ้ หนัก มา โอ้โห หมดกัน อะไรวะ 3 มา 3 ใบ ไม่มีแอร์สักใบหนึ่ง บ้าไปแล้วนะครับ บอกเลย มา มาเถอะแอด ตัวมาแล้วขอการ์ดด้วย ถ้าได้การ์ดมันจะทำให้ตัวละครนี้มันเก่งแบบ 100% นะครับ 100% 200% เฮ้ย เหนื่อยใจ เกือบล้างตู้นู้น ยังต้องมาปวดหัวตู้นี้อีกนะครับ บอกเลย มา ต่อ เพชรจะหมดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ถือว่าเปิดชิวๆแล้วกัน ไปแบบรวดเร็วนะครับ ก็เน้นรีวิวคลิปนี้นะครับ ปึ๊บ แดงไหม แดง 0.9% อุ้ย 4 ใบ มันต้องรอบนี้แหละ มันต้องรอบนี้แหละเพื่อน อ๋อ นี่ไง เนมเลส ไอเวน <laughs> อย่าให้ตอนตู้มันมาแล้วเปิดไม่ได้นะ เนมเลสนะ โอ้โห กี่ใบและยาชิโร่ใบเนี้ยฮะ โอ้โห พี่ครับ บ้าไปแล้ว หมดกัน อะไรวะ 4 ใบ ไม่มีท่าไม่ตายของ เซ็ง มารอบต่อไป เหลือแค่2รอบเท่านั้น ash crimson ครับ ออกหน่อยสิครับ 0.9% นะครับ ให้ผมปิดจ็อบเถอะครับ โอ้โห ตาย ไม่ตาย โอ้โห บ้าปะเนี่ย บ้าเปล่าไอ้ชาย ทำไมการ์ดเป็นแบบนี้ โอ้โห ผมไม่อยากล้างตู้การ์ดแล้วเว้ย รอดการล้างตู้นู้นมาต้องมาล้างตู้นี้อีกอะไรเงี้ย บ้าไปแล้วนะครับ โอ้โห โอ้แดงโอเค ครั้งสุดท้าย ปาฏิหาริย์ 4 ใบแล้ว นี่มันชอบมาให้ความหวังเงี้ย แล้วมันก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห ไอ้ kyo เอ้ย ไอ้ kyo โอ้โห เบนนี่มารู้ โอ้โห พาเพื่อนมาทำไม โอเคนิดเดียว มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย 0.9% ไหน โอ้โหครบเซตแล้วมั้งเนี่ยเวนนี่มารุเนี่ยผมมีกี่เซตละ4เซตละ เฮ้ย เหนื่อยใจ ไม่ได้เลยนะครับไม่คุ้มแน่เอาจริงๆแม่งเอ้ยตู้พิตี้ซีโร่ก็ตามนั่นแหละผมก็รอเปิดเช็คเวทแล้วกันนะครับคงไม่สนใจเท่าไหร่แล้ว <laughs> เพราะว่าตอนแรกผมก็เล็งแค่ตู้แอดนี่แหละเพราะว่าอยากได้ตัวเขียวนะครับ มา ไดอา3,000 ชิ้น มา โอ้ยเหนื่อย ไม่มีอะไรเหรอ โอ้โหแดง การ์ดเกนิสไม่มีเกนิสไอ้ บ้าไปแล้ว โอเคครับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปติดตามช่องเราด้วยครับเกม King of Fighters All Star แล้วก็เกมอื่นนะถ้าใครติดตามก็ที่สามารถกดกระดิ่งนะครับวันนี้ก็ เฮ้ยเกลืออีกแล้วนะครับก็เดี๋ยว เปิดอีกทีก็คงอาจจะไปเช็คเรทตู้ Pretty Zero ครับส่วนตู้อื่นอาจจะเปิดทีละตู้ละ2รอบ2รอบอะไรเงี้ยเพราะช่องเราเป็นช่องเปิดกาชาอยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดี ครับ